ศิษย์เก่าอาวุโสจากทั้งหมด 6 สถาบันในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้ร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสจตุรมิตรครั้งที่ 4 มอบรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายให้กับการกุศล ในครั้งนี้นะครับก็ได้มอบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ผู้ป่วยระยะสุดท้ายให้กับโรงพยาบาลหัวทะเลด้วยครับ ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเอกศรีมาตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสจตุรมิตรครั้งที่ 4 โดยนายวัชรพลโตมรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 2 เป็นประธานเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยนายเอกภพโตมรศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเล นายกิติสันสังประสิทธิ์ประธานกลุ่มนักกีฬาศิษย์เก่าโรงเรียนรัตโนภาสในฐานะที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยการจัดการแข่งขันจตุรมิตรเริ่มจัดการแข่งขันกันครั้งแรกนะครับในปี 2018 หรือประมาณปลายปีพุทธศักราช 2560 ของกลุ่มนักกีฬาฟุตบอลอาวุโส ผู้มีใจรักในด้านกีฬาฟุตบอลในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ซึ่งครั้งแรก ถึงครั้งที่ 3 นะครับก็มีทีมเข้าแข่งขันทั้งสิ้น 4 ทีม ได้แก่ทีมศิษย์เก่าโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ทีมศิษย์เก่าโรงเรียนบุญวัฒนา ทีมศิษย์เก่าโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์และทีมศิษย์เก่าโรงเรียนรัตโนภาส โดยในครั้งนี้ก็ได้มีการเชิญอีก 2 ทีมเข้าร่วมแข่งขันเพิ่มนะครับ นั่นก็คือทีมศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา และทีมศิษย์เก่าโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ โดยนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ล้วนเป็นศิษย์เก่าอาวุโสของทั้ง 6 สถาบัน ที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป โดยผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะครับ ในปีนี้ศิษย์เก่าโรงเรียนรัตโนภาสเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ทั้งนี้การแข่งขันก็ได้เน้นในเรื่องของการออกกำลังกาย ความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะเป็นสำคัญ รวมทั้งในด้านความมีคุณธรรม จริยธรรม รู้จักแพ้ รู้จักชนะ และรู้จักการให้อภัย โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการจัดการแข่งขัน เพื่อมอบรายได้นะครับหลังหักค่าใช้จ่ายให้กับการกุศล ในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการมอบทุน ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ผู้ป่วยระยะสุดท้าย ให้กับโรงพยาบาลหัวทะเลตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ